สวัสดีครับท่านผู้ชมผมจะมา เปลี่ยนนะครับคือหน้าเรือนไมล์เจ้าตัว Wave 125 LED นะครับก็มันเป็นหลอดไส้เดิมฮาโลเจนนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับอย่างแรกนะครับผมจะมาให้ดูนะครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวหลอดไส้ LED นะครับก็จะเป็นตัวหลอด LED เซรามิกแล้วก็จะเป็นขั้ว T10 นะครับสามารถใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับก็ราคาตกคู่ละ 45 นะครับผมซื้อมาหลายคู่เยอะพอสมควรนะครับใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ใน YouTube ให้นะครับใน Shopee ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวแกะชุดสีกันเลยดีกว่านะครับต่อไปนะครับ เราก็คลายน็อต จุดนี้นะครับที่ผมชี้นะครับแล้วก็จุดนี้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับที่ผมชี้นะครับ เมื่อคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ผมชี้นะครับเนี่ยครับ4ตัวนะครับ ก็เตรียมตัวแกะฝาด้านหน้านะครับก็คือตรงตะกร้าหน้านั่นเองนะครับแล้วเราก็ค่อยดึงออกมาประมาณนี้นะครับก็จะถอดฝาด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเตรียมตัว ถอดน็อตนะครับด้านบนนะครับก็ที่ผมชี้นะครับ2จุดนะครับด้านซ้าย ด้านขวานะครับสองข้างเลย ก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ คลายน็อตเหมือนกันนะครับที่ผมชี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเมื่อคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เราจะถอดชิวนะครับถอดชิวตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็งัดดึงออกมานะครับ งัดขึ้นนะครับประมาณนี้เราก็จะเจอด้านในนะครับมีน็อต2ตัวนะครับให้เราไขน็อตออกมา2ตัวเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เมื่อคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้ามีเครื่องมืออุปกรณ์แกะชุดสีพลาสติกนะครับก็จะแกะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าชุดฝาครอบ ด้านหน้าตรงไฟหน้าด้านบนนะครับก็จะเป็น กิ๊บล็อกเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะครับแนะนำให้ใช้ตัวงัดชุดสีนะครับ เมื่องัดไล่ตรงขอบตรงจุดขอบต่างๆนะครับเมื่อเอาออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราจะแกะ ฝาครอบด้านหน้านะครับเพราะว่าเราเลาะ ออกฝาครอบด้านหน้าเรียบร้อยนะครับก็ยังดึงออกไม่ได้นะครับ ก็หาผ้ามารองนะครับตรงขอบด้านล่างนะครับหลังจากนั้นเอาผ้ารองแล้วนะครับก็ค่อยๆแกะนะครับแล้วก็ดันชุดสีข้างล่างนะครับดันลงนะครับแล้วเราค่อยๆแกะฝาครอบไฟด้านหน้าข้างบนเนี่ยเอาออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับ จะถอด ปลั๊กก็ได้นะครับหรือไม่ถอดก็ได้นะครับปลั๊กตรงต่อกับไฟหน้านะครับ แต่ผมจะไม่ถอดนะครับก็ วางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เช็คตรงเรือนไมล์นะครับว่ามีหลอดไส้ไหนนะครับของเดิมเนี่ยมีเสียหายอันไหนบ้างนะครับก็คือหลอดขาดนั่นเองเดี๋ยวเราจะบิดกุญแจนะครับหน้าเรือนไมล์ของเราเนี่ยมีหลอดไส้ไหนขาดบ้างนะครับเป็นหลอด ฮาโดรเจนนะครับก็คือหลอดเดิมที่ติดรถนะครับเช็คไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับปกติดีนะครับ ต่อไปก็มาเช็คตรงเกียร์ว่างนะครับไฟเขียวปกตินะครับเกียร์1นะครับไฟยังปกตินะครับ ต่อไปเกียร์2นะครับก็คือหลอดไส้ขาดเรียบร้อยนะครับมาเช็คเกียร์3นะครับหลอดไส้ขาดนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเกียร์4นะครับหลอดไส้ยังปกตินะครับแสดงว่าหลอดไส้เกียร์2กับเกียร์3นะครับหลอดไส้ขาดนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัว เปลี่ยนหลอดเลยดีกว่านะครับต่อไปนะครับเราจะเปิดไฟ หน้าเรือนไมล์ทิ้งไว้นะครับก็จะได้เช็คดูนะครับว่าอันไหนไฟโชว์หน้าเรือนไมล์ของเรานะครับคือเป็นไฟ เปิดสวิตช์ไฟโชว์ปกตินะครับของหน้าเรือนไมล์เราก็แกะออกมานะครับอันนี้ก็คือไฟโชว์หน้าเรือนไมล์นะครับเป็นหลอดไส้เดิมเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนหลอดไส้ใหม่นะครับก็คือเป็นหลอด LED เดี๋ยวผมจะทำการใส่นะครับ ไฟตัวนี้ครับก็จะเป็น warm white นะครับอันนี้คือแล้วแต่คนชอบเลยครับไฟจะใส่สีไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแต่ผมจะใส่ใกล้เคียงสีเดิมนะครับแต่ว่าเพื่อความสว่างกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมี2ข้างนะครับไฟโชว์หน้าเรือนไมล์นะครับ มันอยู่ด้านในนะครับก็เอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับค่อยๆงัดลูกยางออกมานะครับค่อยๆงัดออกมานะครับมันก็จะเอาออกได้นะครับ ล้วงค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับต่อไปนะครับก็มาเปรียบเทียบดูนะครับว่าฝั่งซ้ายนะครับที่เปลี่ยนไปเป็นหลอด LED นะครับฝั่งขวาที่ผมจับนะครับจะเป็นหลอดไส้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นหลอด LED นะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ ก็คู่หนึ่งแล้วนะครับก็จะเป็นไฟโชว์หน้าเรือนไมล์นะครับฝั่งซ้ายทั้งขวานะครับก็จะโชว์สว่างกว่าเดิมแน่นอนครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนหลอด เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับยัดเข้าไป ต่อไปนะครับเราก็จะเปลี่ยนหลอดไส้ตัวเกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่างของเดิมเนี่ยมาเป็นหลอดไส้สี warm white นะครับ เราก็จะใส่สี warm white ก็ได้นะครับเพราะว่าเกียร์ว่างมันเป็นสีเขียวอยู่แล้วเนาะนะครับแต่ว่ามันเป็นเขียวออกอ่อนๆนะครับ ใส่แล้วก็จะประมาณสีประมาณนี้นะครับแต่ผมอยากเปลี่ยนสีให้มันเข้มขึ้นนะครับไฟเกียร์ว่าง อยากให้เข้มขึ้นนะครับเราก็ใส่สีเขียว มันก็จะเขียวเข้มขึ้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนหลอดไส้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จับใส่เข้าที่เหมือนเดิมนะครับก็คือไฟโชว์เกียร์ว่างนะครับ ประมาณนี้ต่อไปนะครับเราจะลองเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็คือซ้ายหรือขวาก็ได้ครับถ้ามีไฟพามาเปิดทั้งคู่ยิ่งดีนะครับเราจะได้หาจุดเปลี่ยนหลอดไฟนะครับก็คือหลอดไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อหลอดไฟเลี้ยวกระพริบมันอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับเราก็จะเปลี่ยนหลอดไส้ให้ดูนะครับข้างหนึ่งนะครับ ของเดิมมาเป็น warm white นะผมจะจับใส่เป็นสีเขียวนะครับ เปรียบเทียบเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา ฝั่งซ้ายแจ่มกว่านะครับเห็นไหม หลอดไฟนี่คือถ้าเปลี่ยนแล้วอ่ะมันจะแจ่มกว่าเดิมนะครับแล้วก็ไฟสว่างเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนคู่หนึ่งเลยนะครับไฟเขียวนะครับ ถ้าใส่ ผิดด้านหนึ่งนะครับขั้วมันจะ ไม่ติดนะครับก็คือเราต้องกลับขั้วอีกด้านหนึ่งนะครับมันถึงจะติดนะครับก็หลอดไฟไม่เสียหายนะครับหลังจากนั้นก็ เปลี่ยนหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยจับใส่เข้าที่เหมือนเดิมนะครับหลอดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ต่อไปนะครับ ด้านในสุดนะครับเอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับข้างในสุดเลยอยู่ช่วงระหว่างกลางนะครับก็คือเป็นหลอดไฟสูงนั่นเองนะครับเวลาเรากดไฟสูงมันจะเป็นไฟขึ้นสีฟ้าใช่ไหมครับออกฟ้าออกน้ำเงินนิดนึงนะครับแต่เราก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นหลอดLED เป็นสีบลูเลยนะครับก็จะเป็นสีเข้มข้นขึ้นนะครับแบบบลูน้ำเงินเข้มๆไปเลยนะครับของเดิมมันเป็นหลอดฮาโลเจนก็ มาตรฐานอยู่แล้วเนอะสีแบบไม่เข้มสีแบบวอร์มไว้ธรรมดาอ่อนๆนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีตัวบลูไปเลยนะครับเป็น LED ก็คือสีเข้มไปเลยนะครับเมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเราก็จับใส่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเปลี่ยนหลอดไฟนะครับก็คือเป็นหลอดเกียร์ที่1นะครับมันอยู่ช่วงระหว่างกลางกับเกียร์ว่างนะครับ เห็นไหมครับเกียร์ว่างมันอยู่ข้างบนนะครับผมแกะช่วงระหว่างกลางนะครับก็คือเป็นเกียร์1นะครับจริงๆกด เกียร์1ก่อนก็ได้ครับมันก็ขึ้นโชว์นะครับแต่ว่าผมแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็เลยลองกดเกียร์1นะครับไฟก็ขึ้นโชว์เลยนะครับหลอดเดิมมันค่อนข้าง สว่างนะครับแต่ว่ามันสว่างไม่เพียงพอนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ หลอดเดิมเนี่ยมันค่อนข้างขาดง่ายนะครับมันเป็นหลอดไส้นะครับก็ทำการเปลี่ยนหลอด นะครับก็เป็นใส่หลอด LED ไปเลยนะครับก็คือเปลี่ยน LED ทั้งคันเลยนะมันจะได้อยู่ทนใช้ยาวนานขึ้นแล้วก็สว่างขึ้นนะครับเมื่อเปลี่ยนหลอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จับใส่เหมือนเดิมนะครับ ไฟเกียร์1เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มา เกียร์2นะครับเกียร์2มาอยู่ด้านในนะครับ ด้านในสุดเห็นไหมครับเนี่ยครับผมจับอยู่นะครับเกียร์2นะครับก็แกะออกมาเลยนะครับนี่คือเรากดเกียร์2แล้วไฟ มันขาดนะครับหลอดไส้ก็เลยเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับเป็น วอลไว้นะครับสว่างขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ติดแล้วด้วยนะครับคือหลอดเดิมมันขาดไงเราก็เปลี่ยนหลอดใหม่ไฟเกียร์2เสร็จเรียบร้อยนะครับมาอยู่ด้านในนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับมาลองเกียร์3ต่อนะครับผมจะถอดไส้นะครับก็คือถอดไส้เกียร์3ให้ดูนะครับเกียร์3มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเกียร์1นะครับ ส่วนเกียร์4มันอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยด้านบนสุดเนี่ยครับที่ผมลองใส่ให้ดูนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นหลอดไส้ เป็น LED นะครับ เนี่ยครับเกียร์3ติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันอยู่ช่องนี้นะครับเกียร์3อยู่ช่องนี้นะไฟติดแล้วนะครับ ต่อไปหลอดไฟเกียร์4นะครับเดี๋ยวผมจะกด เกียร์4ก่อนนะครับ ไฟติดแล้วนะครับเกียร์4นะครับก็จะเป็นหลอดไส้เดิมนะครับมาอยู่ด้านบนสุดนะเห็นไหมครับที่ผมออกมานะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนหลอดไส้นะครับก็คือเป็นหลอด LED นะครับจับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เกียร์4อยู่ด้านบนสุดนะครับเนี่ยครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ เกียร์4อยู่ด้านบนที่ผมชี้นะครับประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ มาดูจุดนี้ดีกว่านะครับจุดนี้สำคัญมากเลยนะครับจุดเปิดไฟ นะครับไฟจะโชว์ขึ้นสีส้มนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นประมาณสัก3วินะครับไฟโชว์สีส้มนะครับเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟโชว์สีส้มประมาณสัก3วินะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับจากหลอดไส้เดิมเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับ เป็นไฟสีส้มไปเลยนะครับของเดิมมันเป็น warm light นะครับ warm white ก็ไฟสีมาจออ่อนๆเนื้อไฟส้มอ่อนๆนะครับผมก็จะใส่ไฟหลอด LED สีส้มนะครับถ้าเราใส่ผิดด้านเนี่ยมันไม่ติดนะครับเราก็กลับด้าน ไฟก็จะติดนะครับประมาณนี้ ไฟโชว์สีส้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จับใส่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับใครใส่ไฟแต่งหน้านะครับสำหรับรุ่น Wave 125 LED ปี 2018 ขึ้นไปจนถึง 2023 นะครับใครอยากเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะครับของเดิมมันเป็นไฟหรี่บูนะครับที่แถมมาให้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นซื้อหลอดไฟสีส้มมานะครับคู่หนึ่ง45 บาทเองนะครับใน Shopee เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อย่างแรกนะครับก็ถอดออกมานะครับก็เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนเป็นหลอดสีส้มนะครับ สีส้มเดี๋ยวผมจะใส่ข้างหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับสำหรับคนที่ใครกลัวตรวจสภาพรถไม่ผ่านนะครับว่าใส่เป็นสีไฟหรี่บูนะครับเราเปลี่ยนเป็นสีส้มก็ผ่านนะครับแต่ถ้าเป็นบูก็อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นไฟสีส้มนะครับ เราก็เปลี่ยนสองข้างเลยนะครับ จับใส่เลยเป็นสีส้มนะครับเมื่อเราเปลี่ยน หลอดไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับแตกต่างจาก ของเดิมนะครับคือของเดิมที่ไฟแต่งที่เขาให้มาเนี่ยมาเป็นหลอดไฟที่เขาให้มาก็เป็นบูนะครับ คือไฟหรี่แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะครับเราต้องซื้อเพิ่มก็คืออยากเปลี่ยนเป็นหลอดสีอื่นนะครับ เป็นสีส้มนะครับเป็นไฟหรี่ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะจับใส่ชุดสีประกอบเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เปลี่ยนหลอด ไส้นะครับของเดิมเปลี่ยนเป็นหลอด LED ทั้งชุดเลยนะครับหน้าเรือนไมล์นะครับประมาณนี้เราก็ทำการเก็บสายจับเข้าไปยัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เตรียมตัว ใส่ชุดสีนะครับฝาครอบด้านบนนะครับก็คือฝาครอบไฟด้านหน้า เราค่อยๆจับใส่นะครับแล้วก็ดันข้างล่างนะครับเอานิ้วโป้งกดดันข้างล่างนะครับแล้วเราก็ จับยัดดันข้างล่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆกดเข้าไปนะครับเมื่อกดเข้าไปปุ๊บเราค่อยๆไล่เก็บขอบมุม ฝาครอบนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็ ประกอบนะครับให้มันดันมิดชิดกับชุดสีนะครับ ประกอบฝาครอบไฟหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยครับ ไฟหรี่สีส้มประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เรือนไมล์นะครับหลังจากที่เปลี่ยนหลอดไฟแล้วนะครับจากหลอดไส้เดิมเปลี่ยนเป็นตัว LED หน้าเรือนไมล์ทั้งหมดเลยนะครับผมเปิดเทสให้ดูนะครับก็หน้าเรือนไมล์นะครับ ไฟโชว์นะครับก็คือสว่างแล้วก็ไฟเลี้ยวสว่างนะครับสว่างมากเลยไฟสูงนะครับสว่างเหมือนกันนะครับแล้วก็เกียร์ว่าง N นะครับสว่างกว่าเดิมแล้วก็เกียร์1แล้วก็เกียร์2นะครับไฟมาแล้วนะครับเกียร์3มาแล้วนะครับแล้วก็เกียร์4นะครับซึ่งไฟสว่างแตกต่างจากเดิมเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ test ให้ท่านผู้ชมดูว่าคือหลังจากที่เปลี่ยน หลอดไปแล้วนะครับคือจากหลอดเดิมเป็น หลอดไส้นะครับเปลี่ยนเป็นหลอด LED คือแตกต่างจากเดิมเยอะเลยนะครับคือสว่างกว่าเดิมประมาณนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนหลอด LED เรียบร้อยนะครับผมจะให้ดูนะครับว่า หลอดตัว LED เนี่ยคือแตกต่างจากเดิมเยอะนะครับเพราะว่ากล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่สายตาที่มองหน้าเรือนไมล์แตกต่างจากเยอะนะครับแล้วก็ผมให้ดูเลยนะครับว่าหลอดไส้เดิมนะครับที่เปลี่ยนไปเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับถ้าขาด1ดวงเนี่ยผมแนะนำว่าควรที่จะเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับเพราะว่าไหนๆก็แกะครั้งหนึ่งแล้วควรจะเปลี่ยนให้ทีเดียวจบเลยดีกว่านะครับเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วเป็นจากหลอดเดิมเปลี่ยนเป็นหลอด LED เนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่านะครับแล้วก็สว่างกว่าด้วยนะครับโอเคนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับคือใครอยากเปลี่ยนหลอด LED แบบผมที่ผมรีวิวนะครับก็จะทิ้งลิงก์ใต้ YouTube ให้นะครับโอเคนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับติดตามผลงานต่อไปครับ